สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประเด็นเรื่องของนักมวยนะครับ กับสาว 17 <laughs> กับเด็กนะ จะถือว่าเป็นสาวนะครับ เนาะ รู้สึกว่าช่วงนี้กำลังเงียบไปแล้วเนาะนะครับ เงียบไปแล้ว แต่ก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เพราะว่าตามประสบการณ์นะครับ ที่ได้เห็นได้ฟังมานะครับ ทุกวันนี้สมัยนี้เด็กมันโตเร็วเนาะนะครับ มันต่างจากสมัยก่อนนะครับ ซึ่งเด็กทุกวันนี้ก็เล่นแต่โซเชียลนะครับ เยอะแยะนะ จะเห็นว่าโซเชียลเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจีบสาวยังเขียนจดหมายหากันนะ แต่ทุกวันนี้นะครับ แค่ไลน์ไปหากันกริ๊งเดียวนะครับ เรียบร้อยเนาะ นัดแนะกันไปนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันมีจริงนะครับ เรื่องของการเด็กบางที ป.5 ป.6 ก็มีนะ จากที่เคยได้ยินมานะ แถวบ้านนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ก็จะมีเด็ก ป.5 ป.6 ก็มีนะ ติดยาเสพติดมั่งนะครับ ก็ขายประมาณนั้นนะครับ ก็มีนะครับ แต่เคสของนักมวยนี่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่นะ ถ้าใช่ก็เป็นการค้าเลยนะครับ มีการติดต่อนู่นนี่นั่น แต่เท่าที่ดูนะครับ เด็กไปสอบใช่ไหม แล้วก็ไปเที่ยว หนีเที่ยวเนี่ยนะ แล้วก็ไปเจอกันในสถานที่เขาเรียกอับโคจรใช่ไหม คนไปเที่ยวมันก็ไม่รู้หรอกนะครับ เห็นตัวโตๆนะ แต่งตัวอย่างนั้นมันก็นะ ก็นึกว่า 20 แล้วนะครับ ที่ไหนได้นะครับ แต่โดยแท้จริงแล้วนะครับ ถ้าตามข้อกฎหมายก็คือเรารู้ไม่รู้เราก็ผิดนะครับ ผิดนะครับ เพราะว่าคดีเขาเรียกว่าพรากนะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบักพรากกันนะครับ เราไม่รู้หรอกนะครับ แล้วเราก็ไม่มีเวลาไปขอดูบัตรเขาอะนะครับ ขอดูบัตรก็ไม่ได้นะ มันเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลลับส่วนบุคคลนะ PDPA นะครับ จริงๆ เราไม่มีอำนาจที่จะไปตรวจค้นดูบัตรเขานะครับ ผิดนะครับ พาลูกชาวบ้านเขาไปเนี่ยนะครับ ดังนั้นเองถ้าไม่ใช่ลูกเต้าตัวเองก็อย่าให้ซ้อนรถไปนะ อันตรายนะครับ เดี๋ยวโดนแบล็กเมล์นะครับ แต่ถ้าไปในสถานที่ที่มันเป็นสาธารณะไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าไปในสถานที่ที่มันลับหูลับตาคนเนี่ย ก็อันตรายนะครับ ต่อไปต้องขอดูบัตรนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดประมาณนี้นะครับ